บุ๋มรับน้องนินุ่นเป็นลูกบุญธรรม หากย้อนไปประมาณเมื่อ 4 ปีก่อนหลายคนคงยังจำกันได้ดี บุ๋มปนัดดานั้นได้ช่วยเหลือเด็กหญิงชื่อน้องนินุ่น ซึ่งเป็นเด็กหญิงกตัญญู ตอนเรียนต้องวิ่งกลับมาบ้านเพื่อไปป้อนข้าวย่าที่พิการ นอกจากนี้น้องนินุ่นยังโดนครูที่โรงเรียนลงโทษที่ไม่ทำการบ้าน ด้วยการใช้ปากกาขยี้ที่หัวจนเป็นรู ซึ่งพอบุ๋มทราบเรื่องราวทั้งหมดก็ช่วยเหลือและรับน้องนินุ่นมาเป็นลูกสาวบุญธรรมเพิ่มอีกคน โดยบุ๋มเล่าว่าลูกสาวบุญธรรมอีกคนที่รับมาดูแลน้องนินุ่น ดูแลย่าพิการพ่อแม่เสียหมดแล้ว กลางวันวิ่งจากโรงเรียนมาป้อนข้าวยา เย็นไปช่วยขายของตามตลาดเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว ที่ได้รู้จักกันเพราะน้องโดนครูใจโหดเอาปากกาขยี้หัวเป็นรู เลือดไหล เพราะไม่ได้ทำการบ้าน ทั้งที่ในความจริงน้องไปป้อนข้าวยา แถมครูที่ช่วยยังโดนกดดันให้ลาออกจากโรงเรียน เพราะรวมหัวกันคิดแค่ว่าเอาเรื่องมาบอกข่าวทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง ปวดใจกับความคิดเห็นคนเป็นครู กระทรวงศึกษาเอาแต่ทำทันบน ทั้งที่ทำร้ายเด็กมาเป็น10คน ท่านรัฐมนตรีทำอะไรอยู่ครับ ศึกษาเขตรับรู้หรือช่วยกันเอง ถ้าผู้ใหญ่ไม่ช่วย แม่ช่วยหนูเองลูก มาเป็นลูกแม่บุ๋มนะ แม่ส่งหนูเรียนเอง ตอนนี้ข้าวของที่บ้านก็เปลี่ยนให้เพื่อความสะอาดและความสะดวกของน้อง ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร แม่บุ๋มเชื่อว่าเวรกรรมมีจริง เขาไม่ได้ดีไปกว่านี้หรอก แต่หนูจะมีอนาคตที่ดีแม่สัญญา เราจะดูแลกันและกันนะลูก ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาชมรัวๆเลยว่าขอบคุณที่ทำให้โลกนี้ และให้สังคมนี้น่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณบุ๋มน้ำใจงามจริงๆค่ะ งามทั้งกายงามทั้งใจ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารักพี่บุ๋มอ่านแล้วน้ำตาไหลเลย เหมือนหมดพลังและกำลังใจ แล้วมีนางฟ้ายื่นแขนพร้อมโอบกอดด้วยความรักความอบอุ่น ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ